Skål. เป็นไงคะคุณคำ พาคุณคำมาทานอาหาร ร้านอาหารใต้ดินนะคะ เนาะคุณคำเนาะ มันเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่อยู่ในปราสาทที่เรามาเที่ยวกันนั่นเองนะคะ กินได้ไหมคะ โอเค ใช่ มันคือมะเขือค่ะ Skål. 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 ชน อร่อย ใช่ค่ะ เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ